สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูวิธีการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น ก่อนอื่นเราก็จะต้องทำการเปิดฝาด้านนอกออกก่อนที่จะนำตัวเครื่องไปทำการ mark จุดที่เราจะทำการติดตั้งนะครับ ก็จะมีการเดินสายฝังเข้าไปในผนังภายในห้องน้ำเสร็จเรียบร้อย สอดสายเข้ากับในตัวเครื่อง หลังจากนั้นก็ใช้ระดับน้ำเช็คระดับความเที่ยงตรงไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอน เมื่อได้ระดับก็ใช้ดินสอในการ mark หรืออาจจะใช้สีเมจิกในการ mark ก็ได้ แล้วก็ถึงจะใช้สว่านในการเจาะ การใช้สว่านในการเจาะครั้งแรกเราก็จะปรับโหมดธรรมดา หลังจากนั้นเราก็ถึงจะทำการปรับโหมดกระแทกเจาะให้ได้ขนาดความลึกตามที่เราจะทำการฝังปุ๊ก เมื่อเจาะเสร็จเราก็ทำการฝังปุ๊ก PVC ขนาดเบอร์ 5 เพราะว่าดอกสว่านที่เราใช้เจาะก็จะเป็นขนาด 5 มิล เมื่อฝังปุ๊กเสร็จหลังจากนั้นก็จะนำตัวเครื่องทำน้ำอุ่นมาทำการติดตั้ง สอดสายเข้าในตัวเครื่อง แล้วก็ทำการขันสกรูขนาด 1 นิ้วในการยึด ใช้ระดับน้ำเช็คระดับความเที่ยงตรง เมื่อได้ระดับเราก็ถึงจะทำการขันยึดเครื่องทำน้ำอุ่นให้แน่นเลยนะครับ สายสีฟ้าเป็น neutral น้ำตาลเป็นไลน์เขียวเหลืองเป็นกาว เราก็จะเริ่มที่สีฟ้า neutral ต่อเข้ากับ terminal ขา 1 ด้านขวามือสุดสำหรับ terminal ขา 2 ลายสีน้ำตาล เราก็ต่อสายเข้ากับ terminal แล้วก็ทำการขันสกรูยึดให้แน่นเลยนะครับสำหรับ terminal ขา 3 ด้านซ้ายมือสุด ก็จะเป็นกาวต่อสายเขียวเหลืองตัวนี้ก็ขันสกรูยึดให้แน่น หลังจากนั้นเราก็จะทำการปิดฝาด้านนอกของตัวเครื่องทำน้ำอุ่น เมื่อปิดฝาเสร็จก็ทำการขันสกรูด้านล่างเขาก็จะมีสกรูยึดอยู่ 1 ตัว หลังจากนั้นเราก็จะทำการต่อวาล์วน้ำที่แถมมากับตัวเครื่อง ในด้าน input ในทางน้ำเข้า ขันเสร็จนะครับตัวนี้เป็นเปิด ถ้าอยู่ในตำแหน่งตรง ตัวนี้ก็จะเป็นปิด หลังจากนั้นเราก็จะทำการต่อฝักบัวในทาง output น้ำอุ่นออก เมื่อขันเสร็จหลังจากนั้นเราก็จะทำการติดก้านฝักบัว ก้านฝักบัวตัวนี้ก็จะแถมมากับตัวเครื่อง หลังจากนั้นเราก็จะนำก้านขาฝักบัวมาทำการ mark mark เสร็จก็ใช้สว่านในการเจาะเจาะครั้งแรกเราปรับโหมดในการเจาะเหล็ก เจาะผ่านกระเบื้องหลังจากนั้นก็ถึงจะทำการปรับโหมดกระแทก เจาะให้ได้ขนาดตามความลึกที่เราจะทำการฝังปุ๊ก ปุ๊กที่เราทำการฝังก็จะเป็นปุ๊กเบอร์ 5 เพราะว่าดอกสว่านที่ใช้ในการเจาะก็จะเป็นขนาด 5 มิล เมื่อฝังปุ๊กเสร็จทีนี้ก็นำก้านขาฝักบัวมาทำการติดตั้ง ใช้สกรูเกลียวหัวแฉกขนาดนิ้วครึ่งในการขันยึด การขันก็ขันให้แน่นเลยนะครับ เขาก็จะมีสกรูอยู่ 2 ตัวคือบนกับล่าง เมื่อขันแน่นเสร็จหลังจากนั้นเราก็จะทำการปิดฝาครอบในจุดที่ทำการขันสกรูนะครับ ปิดฝาครอบตัวที่ 1 แล้วก็ตัวที่ 2 ด้านบน เมื่อขันสกรูยึดเสร็จเรานำชุดของฝักบัวมาประกอบเข้ากับขา ตัวนี้สามารถที่จะปรับสไลด์ขึ้นลงได้ตามขนาดความสูงที่เราต้องการ หลังจากนั้นก็จะทำการต่อสายน้ำดีและก็ทดสอบระบบไฟนะครับ